คุณกับเขาเนี่ยเวลาไม่ค่อยตรงกัน เขาอาจจะทำงานเยอะ คุณอาจจะทำงานเยอะ ครอบครัวไม่ไม่ชอบ ครอบครัวขัดขวาง ครอบครัวไม่เห็นด้วย งานการงานมันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์นะคะ โอกาสที่จะเจอกันน้อยนะคะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากว่ามันจะเกิดเอ่อปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ หรือเจอกันก็ไม่รู้จะได้คุยกันหรือเปล่า เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยภายนอกที่ขัดขวางเยอะ เวลาก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เวลาช่วงนี้ก็ไม่ได้ ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ เขาบอกว่ามันมีเป็นกังวลอะแล้วก็การสื่อสารเอาตัวรอด นั่นแปลว่าคุณทั้งสองคนมีความกังวลใจมากเกินไป เครียดมากเกินไป สื่อสารก็ไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่ค่อยพูดกันด้วย ถึงเจอกันก็ไม่รู้จะพูดหรือเปล่า เพราะแค่ลำพังจะเอาตัวรอดในแต่ละวันอะก็ยาก คือคุณมีภาระที่ต้องแบก เขามีภาระที่ต้องแบก และไอ้ภาระเนี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปด้วยกันได้ยากนะคะ แล้วก็มันมันอาจจะเป็นแบบบางคนเนี่ยเป็นลูกคนโตของครอบครัว หรือมีภาระที่ต้องแบกรับจากครอบครัวนะคะ อาจจะทำให้การพูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์อ่ะไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนมันมีปัญหาอุปสรรค แล้วก็เวลาคบกันอ่ะมันมันมันมีความไม่เข้าใจกันเยอะ เพราะด้วยความที่สื่อสารกันไม่ตรงจุดเนาะ เครียดทุกข์เป็นกังวลซะเป็นส่วนใหญ่ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไม่ค่อยราบรื่น เพราะฉะนั้นความบังเอิญในการเจอกันเนี่ยมีแค่ สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วเจอกันก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดำเนินไปไปได้อย่างมีความสุขไหม แต่นั้นเราก็มองข้ามไปก่อนขอแค่ให้ได้เจอกันก่อนเนาะประมาณนั้น เออเขานะคะอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นไปที่ธาตุไฟนะคะ ส่วนใครนะคะ อยากได้คำทำนายนะคะ เป็นคลิปแบบนี้ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เป็นแบบแรนดอมเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ